สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นกแก้ว Channel นะคะพบกับนกแก้ว Channel นะคะวันนี้นกแก้วจะพามาเช็คราคามะนาวนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะผลไม้ที่เปรี้ยวนะคะได้รสชาติดีนะคะนำไปปรุงอาหารก็อร่อยนะคะ นี่แหละค่ะเวลาหน้ามะนาวแพงก็แพงน่าดูเหมือนกันนะคะทุกคนเวลาถูกก็ถูกน่าดูเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือมะนาวนะคะร้านจิต กิตานะคะฟรีไซส์นะคะ จำหน่ายมะนาวนะคะมะนาวแป้นนะคะบ้านแพ้วนะคะน้ำมะนาวคั้นสดขายปลีกขายส่งนะคะมาได้นะคะทุกคนนี่คือมะนาวทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ลูก2 บาทนะคะนี่ลูก2 บาทนะคะตัวนี้ลูก2 บาทนะคะ อันนี้ลูก3 บาทนะคะนี่ร้านน้องเขานะคะนี่ลูกละ3 บาทนะคะนี่ อันนี้ก็คือเป็นมะนาวบ้านแพ้วใช่ไหมครับ อันนี้เป็นมะนาวบ้านแพ้วนะคะลูกละ3 บาทนะคะ นี่อันนี้ลูกละ1 บาทนะคะทุกคนนี่ ลูกละ1 บาทเท่านั้นเองนะคะนี่ ที่นี่ไม่ใช่เฉพาะจำหน่ายมะนาวอย่างเดียวนะคะมีมะนาวคั้นสดด้วยนะคะทุกคนนี่ อันนี้ถุงละ10 บาทนะคะเขาทำเป็นถุงไว้แล้วนะคะนี่ถุงละ10 บาทนะคะคือมะนาวอันนี้คือน้ำมะนาวคั้นสดนะคะนี่ จำหน่ายมะนาวคั้นสดนะคะนี่ อันนี้3 ขวด 100นะคะอันนี้คือมะนาวคั้นสดใช่ไหมครับมะนาวคั้นสดๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นร้านมะนาวทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวนกแก้วจะพาดูไปเรื่อยๆนะคะว่ามะนาวจะเยอะขนาดไหนหรือยังไงนะคะแต่ละร้านละร้านนะคะ ไปเลยจ้าตามนกแก้วเลยนะคะนี่ ดูกันไปยาวๆเลยนะคะ นี่ แต่วันนี้มะนาว ลูกไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ไปดูมะนาวนะคะร้านนี้นะคะนี่มีแอลกอฮอล์ให้พร้อมนะคะนี่ อันนี้ลูกก็2 บาทนะคะ อันนี้ก็ลูกละ1 บาทนะคะไป ดูมะนาวกับนกแก้วนะคะวันนี้อันนี้ก็เป็นน้ำมะนาวคั้นนะคะราคาถุง35ราคาขวด40 บาทนะคะ อันนี้เป็นมะนาวเบอร์ใหญ่นะคะทุกคน ลูกละ4 บาทนะคะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ เป็นมะนาวนะคะนี่4 บาท2 บาท3 บาทนะคะ1 บาทนะคะแล้วแต่ราคามะนาวมาแต่ละวัน จะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ไป ดูร้านอื่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไป นี่นะคะเป็นมะนาวทั้งหมดเลยนะคะไปนกแก้วจะพาไปดูอีกร้านนะคะ อันนี้ลูกละ1 บาทนะคะร้านนี้ อันนี้โลละ60 บาทนะคะ ทุกคน นี่โลละ60 บาทนะคะ ถ้าขายเป็นลูกลูกละ3 บาทนะคะมะนาวเริ่มแพงเนาะ นี่มะนาวเริ่มขึ้นนะคะ อันนี้ลูกละ4 บาทค่ะทุกคนแต่สวยนะคะ นี่มะนาวเริ่มแล้วนะคะ เริ่มแพงนะคะ นี่มะนาวนะคะ นี่มะนาวสวยๆนะคะ นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะมะนาวนะคะนี่ สวยค่ะไปดูมะนาวไปเรื่อยๆนะคะนี่ แต่ละร้านละร้านนะคะ อันนี้ลูกละ3 บาทนะคะ อันนี้ลูกละ10ลูกละ2.50 บาทนะคะ ไอ้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมะนาวทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนกแก้วจะพาดูนะคะนี่ แต่ละร้านเลยนะคะนี่ราคาก็จะไม่ต่างกันมากนะคะ อันนี้ลูกละ1 บาทนะคะ ไปค่ะ ดูมะนาวไปเรื่อยๆนะคะนะคะ ทุกคนลูกนะคะนี่ อันนี้คือขายเป็นโลนะคะ โลละ50 บาทนะคะ นี่ อันนี้ใบละ10 ใบ25นะคะนี่10 ใบ25ไปค่ะ ดูฝั่งนี้กัน อันนี้โลละ50นะคะ อันนี้โลละ50อันนี้ลูกละ2 บาทนะคะนี่สวยอยู่นะคะ ทุกคนนี่มะนาวนะคะนี่ ลูกสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ นี่ลูกละ2 บาทนะคะ นี่ นะคะ นี่เป็นมะนาวเหลืองนะคะ ลูกละ1 บาทนะคะ แต่ละร้านละร้านไปเลยจ้านะคะ ดูมะนาวนะคะ วันนี้ อันนี้ลูกละ4 บาทนะคะ ทุกคน อันนี้4 บาทนะคะ อันนี้3 บาทนะคะนี่4 บาท3 บาท อันนี้10 ลูก25 บาทนะคะนี่ อันนี้ลูกละ2 บาทนะคะ อันนี้คือมะนาวคั้นสดนะคะนี่มะนาวคั้นสด อันนี้ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
35
ถุงละ35ถ้าเป็นขวดล่ะคะ
40 บาทค่ะ
ขวด40 บาทถุง35นะคะ ขวด40 บาทถุง35นะคะ ไปดูมะนาวไปเรื่อยๆนะคะ ไปแต่ละร้านละร้านเลยนะคะ ไปค่ะอันนี้ก็ลูกละ4 บาทนะคะดิ4 บาทนะคะนี่ อันนี้3 บาท อันนี้2 บาทนะคะนี่2 บาทนะคะนี่2 บาท อันนี้1 บาทค่ะ1 บาทนะคะนี่มะนาว1 บาท นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ราคามะนาวค่ะทุกคน ไปค่ะไปอีกค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ลูกละบาทนะคะ ทุกคนสรรพคุณของมะนาวก็เยอะนะคะ เดี๋ยวนกแก้วจะไปดูมาให้นะคะ เดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังนะคะ ว่าประโยชน์ของมะนาวนี่เยอะมากๆเลยนะคะ เอาไปทำต้มยำเอาไปทำแกงนะคะ เอาไปใส่ต้มยำเอาไปใส่ยำไปใส่แกง หรือว่าเอาไปใส่ส้มตำนี่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ มะนาวนะคะ จะขาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ก็คือมะนาวนี่แหละค่ะ ต้องมีมะนาวนะคะ ถ้าใครทำส้มตำนะคะ ถ้ามันไม่มีจริงๆก็ ใช้มะขามแทนเนาะ อันนี้โลละ50 บาทนะคะเป็นมะนาวเหลืองนะคะนี่ เป็นมะนาวเหลืองโลละ50 บาทนะคะตัวนี้นะคะเขาขายเป็นกิโลนะคะแต่ถ้าเป็นลูกก็คงจะลูกละ3 บาทนะคะ นี่ค่ะ ลูกละ3 บาทนะคะนี่ มะนาวนะคะตัวนี้นะคะผิวจะไม่ค่อยสวยนะคะเขาก็คัดออกมา เป็นอย่างนี้นะคะ ช่วงมะนาวแพงนี่มะนาวจะขายดีมากๆเลยนะคะ มะนาวปั่นนะคะหรือมะนาวน้ำผึ้งนะคะ นะคะ ชามะนาวน้ำผึ้งอย่างนี้นะคะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ประโยชน์ของมะนาวนะคะเอาไปใส่อะไรก็ได้นะคะนี่ แถบนี้มันก็จะเป็นมะนาวทั้งหมดเลยนะคะก็คือซุ้มมะนาวทั้งหมดเลยนะคะไปกันต่อจ้านะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะนี่ลูกละบาทนะคะนี่ ลูกละบาทนะคะมะนาวนี่ค่ะ ดูสวยๆไปเลยค่ะ ลูกละ1 บาทนะคะ อันนี้ลูกละ4 บาทนะคะนี่ตัวนี้จะสวยนะคะนี่4 บาทนะคะ สวยงามมากค่ะตัวนี้นะคะนี่ สวยค่ะมะนาวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ สวยๆค่ะมะนาวร้านนี้สวย3 บาทนะคะนี่3 บาท นี่2 บาทนะคะอันนี้1 บาทนะคะทุกคนนี่ นะคะตอนนี้นะคะมะนาว1 บาทนะคะตัวนี้นะคะนี่นะคะ1 บาทนะคะนี่คือลูกมะนาว1 บาทนะคะ ก็คือเป็นมะนาวทั้งหมดเลยนะคะดูกันยาวๆเลยนะคะคลิปนี้ ดูมะนาวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปถามน้องเขานะคะว่ามะนาวมันมาจากไหนมั่งนะคะส่วนมากก็จะเป็นมะนาวบ้านแพ้วนะคะ แต่มะนาวพิจิตรก็จะมีด้วยนะคะ มะนาวก็จะมีถ้าเป็นชื่อดังจริงๆก็จะเป็นบ้านแพ้วนะคะทุกคน มะนาวจริงๆนี่ คือดังมากๆในประเทศไทยก็คือบ้านนี้บ้านแพ้วนะคะมะนาวบ้านแพ้วนะคะมะนาวแป้นบ้านแพ้วนะคะ ขึ้นชื่อดังเลยนะคะ อันนี้ลูกละ4 บาทนะคะทุกคน สวยงามมากๆแต่ละร้านละร้านนะคะ ไปดูมะนาวกันจ้าวันนี้ นะคะนี่ สวยๆเลยนะคะ นี่ อันนี้ลูกละ2 บาทนะคะนกแก้วก็จะมาซื้อมะนาวนี่แหละค่ะไปทำน้ำปั่นทุกครั้งนะคะนี่ เพราะว่าที่ร้านใช้มะนาวเยอะมากเลยนะคะนี่ เพราะว่ามะนาวนี่ใช้กับหลายอย่างนะคะส้มมะนาวนะคะน้ำมะนาวปั่นนะคะชามะนาวนะคะสตรอเบอรี่มะนาวนะคะโอ้ผลไม้ใส่มะนาวแทบได้ทุกอย่างเลยนะคะทุกคนถ้าชอบเปรี้ยวมากนะคะไปจ้า อันนี้ลูกละ1 บาทนะคะร้านน้องเขานะคะนี่ นกแก้วจะมาซื้อมะนาวร้านนี้บ่อยมากเลยนะคะทุกคน อันนี้ลูกละ1 บาทนะคะ อันนี้ลูกละ2 บาทนะคะนี่ลูกละ2 บาท อันนี้ลูกละ2 บาทนะคะโอ้วันนี้ ลูกละ2 บาทนะคะเดี๋ยวนกแก้วจะมาเอาไปอยู่นะคะ อันนี้ลูกละ2 บาทนะคะ อันนี้ลูกละ2 บาท อันนี้ลูกละ3 บาท อันนี้โลละ50 บาทนะคะถ้าขายเป็นลูกลูกเท่าไหร่จ๊ะ3 บาทนะ ถ้าขายเป็นลูกลูกละ3 บาทนะคะทุกคน อันนี้คือมะนาวล้วนๆเลยนะคะไป ดูอีกหนึ่งร้านนะคะไป กันนกแก้วได้เลยจ้านะคะนี่ก็ลูกละ1 บาทเหมือนกันนะคะนี่มะนาว สวยๆเลยนะจ๊ะ ไป ดูมะนาวไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นน้ำมะนาวคั้นนะคะทุกคน น้ำมะนาวคั้นสดแท้นะคะถุงละ3 ถุงร้อยนะคะถุงละ35 บาทนะคะนี่ ถุงละ35 บาทนะคะ นี่ อันนี้ลูกละ4 บาทนะคะทุกคน นกแก้วว่าวันนี้มะนาวเริ่มแพงนะคะรู้สึกว่ามะนาวจะแพงไวนะคะปีนี้ โอ้ยอมรับเลยนะคะ แพงไวมากเลยนะคะมะนาวปีนี้ ขึ้นพรวดเลยนะคะ วันนี้จะปีนี้จะถึง10 บาทไหมคะมะนาว เข้าเมษา นะคะ เดี๋ยวนกแก้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะถึงไหมราคานะคะช่วงมะนาวนะคะมีนาเมษานะคะเราจะมาดูมะนาวอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะแพงขนาดไหนนะคะ นะคะ แต่ตอนนี้ก็ดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่ อันนี้ลูกละ4 บาทนะคะนี่4 บาท อันนี้ลูกละ3 บาทนะคะนี่3 บาท3 บาทนะคะนี่3 บาท นี่3 บาทนะคะนี่ นี่ อันนี้โล50นะคะตัวนี้เขาขายเป็นกิโลนะคะเพราะเป็นมะนาวเหลือง อันนี้มะนาวเหลืองนะคะ
เอาเลยจะมาซื้อ
แล้วก็นี่ลูกละ1 บาทนะคะลูกละ1 บาท ประมาณ1 บาท
ตอนเนี้ย ตาย
อันนี้ก็ลูกละ1 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ลูกละ2 บาท
ขึ้นมา
2 บาท
ไก่ ครึ่งนึงอ่ะ
นะคะดู ไปเรื่อยๆเลยนะคะนี่ สวยเนาะมะนาว
สวยค่ะมะนาวสดๆเลย
มะนาวสดๆจากสวนเลยใช่ไหม
จะส่งเลยจ้า
นี่แม่ค้าบอกว่าสดๆจากสวนนะ <laughs> อันนี้ลูกละ2 บาทมันจะขึ้น
ใช่ค่ะ
กลัวมันจะขึ้นแพงกว่านี้ดิมะนาว
ใช่เดี๋ยวตรุษจีนก็ตรุษจีนก็แพงกว่านี้จ้ะ
จุดจีนจะแพงกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ
โอ้โห จะไหวไหมนี่
<laughs> ไหวสิคะแพงทุกปีค่ะ
ใช่มะนาวแพงทุกปีจริง นะคะนี่ อันนี้ลูกละ2 บาทแล้วนะขนาดนี้ลูกละ2 บาทแล้วอะ
ถ้าตรุษจีนประมาณ3 บาทอะไรเงี้ย
ปกติมา3 บาทด้วย
ไม่ใช่ถ้าตรุษจีนอะประมาณ3 บาท
ถ้าจุดจีนประมาณ3 บาทใช่ไหม
ใส่นี้นะ
โอ้โหนะคะมะนาวเริ่มแพงนะคะ อันนี้ลูกละ3 บาทนะคะแม่ค้าบอกว่านะคะ ทุกคนจุดจีนยิ่งจะแพงกว่านี้อีกนะคะหลังจุดจีนไปแล้วเนาะหรือว่าจุดจีนนะคะโอ้โห
อ่า
สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยววันหน้านะคะนกแก้วจะพาไปดูที่ตลาดส่งมานะคะอันนี้คือตลาดขายปลีกเนาะ
ใช่ค่ะ
ตลาดขายส่งนะคะจะพาไปเลาะตลาดขายส่งนะคะทุกคนว่ามะนาวจะแพงขนาดไหนนะคะ ราคาส่งมันจะเท่าไหร่นะคะ อันนี้ลูกละ4 บาทนะคะนี่4 บาทโอ้โหนะคะนี่ น้องเขาก็เลี้ยงมะนาวอย่างสวยเลยนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้4 บาท อันนี้3 บาทแต่3 บาทก็สวยอยู่นะ นี่ นะคะ น้องเขาบอกว่ามะนาวราคาหลังจุดจีนไปแล้วจะขึ้นยิ่งกว่านี้อีกนะคะ วันนี้นกแก้วมาสอบถามราคามะนาวให้ดูนะคะวันนี้ไปค่ะอีกร้านนะคะ ว่าจะราคาเท่าไหร่เหมือนกันไหมนะคะไปเลยค่ะอันนี้เป็นมะนาว ที่ไหนคุณนาย
นาเป็นจ้า
มะนาวเป็นบ้านแถวโอเค อันนี้ลูกละ1 บาท ลูกละ1 บาทนะคะอันนี้ลูกละ1 บาทนะคะทุกคน นี่ลูกละ1 บาทนะคะที่นี่คัดเลือกได้นะคะ หยิบ หาเอาได้เลยนะคะอันนี้ลูกละ2 บาทนะคะนี่ ลูกละ2 บาทนะคะมะนาวเริ่มแพงแล้วนะคะมะนาวบ้านแพ้วนะคะนี่ นี่ลูกละ2 บาทนะคะนี่ลูกละ2 บาท อันนี้ก็ลูกละ3 บาทนะคะ นี่3 บาทนะคะนี่มะนาวลูกละ3 บาทนะคะทุกคนตัวนี้นะคะนี่ อันนี้มะนาวลูกละ3 บาทนะคะนี่3 บาท อันนี้โลละ50 บาทนะคะโลละ50ถ้าขายเป็นลูกลูกเท่าไหร่คุณนาย
ลูกละ2 บาท 50
ลูกละ2.50 บาทนะคะทุกคนขายเป็นลูกลูกละ2.50 บาทนะคะเพราะเป็นมะนาวเริ่มเหลืองแล้วนะคะนี่ เป็นมะนาวเริ่มเหลืองนะคะนี่ ลูกละ2.50 บาทนะคะนี่ นะคะนี่ เป็นมะนาวนะคะไปดูแต่ละร้านละร้านเลยนะคะไป ดูมะนาวไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ลุงเขาก็เลือกมะนาวอยู่นะคะลูกละบาทนะคะ ถ้าเป็นถุงอย่างนี้นะคะทุกคนถุงละ50 บาทนะคะ อันนู้น60 บาทนะคะแล้วแต่นะคะมะนาวนี่ นะคะก็จะมีเป็นถุงด้วยนะคะไปค่ะ มาได้นะคะทุกคนร้านน้องเปิ้ลมะนาวสวยนะคะมะนาวบ้านแพ้วนะคะมะนาวแป้นนะคะบ้านแพ้วนะคะนี่สวยงามมากๆเลยนะคะ มะนาวเข้าทุกวันไหมจ๊ะ เข้าทุกวันเนาะ ร้านน้องเปิ้ลนะคะมะนาวสวยๆได้นะคะนี่จำหน่ายมะนาวบ้านแพ้วนะคะมะนาวแป้นบ้านแพ้วนะคะนี่ โอ้โหลูกสวยค่ะวันนี้นะคะนี่ลูกละ4 บาทเท่านั้นเองนะคะมาได้นะคะสอบถามราคาต่อรองกันได้นะคะแต่ส่วนมากมะนาวก็จะสวยๆอย่างนี้เข้ามายากนะคะ นี่หลังตรุษจีนนี่เขาบอกว่ามะนาวจะขึ้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ตอนนี้มัน
มะนาวขึ้นนะคะตอนนี้นะคะ
แต่ใครใช้เยอะก็ ต่อรองราคากันได้ลดได้
ลดได้ใช่ไหม นี่นะคะเรามาสัมภาษณ์น้องเขาเลยนะคะวันนี้ <laughs> คุยกันเรื่องมะนาวนะคะเขาบอกว่าตรุษจีนหลังตรุษจีนมะนาวจะขึ้นนะคะ นกแก้วก็รอดูอยู่นะคะเพราะว่าที่ร้านก็ใช้มะนาวเยอะเหมือนกันนะคะแต่ละวันนะคะ ยิ่งมะนาวแพงยิ่งขายมะนาวดีเด้อ <laughs> ที่ร้านจะเป็นประมาณนั้นนะ
คนติดตามเยอะอย่างตอนนี้
คนติดตามเดี๋ยวอันนี้ลูกละบาท นี่ลูกละบาท อันนี้สวยอยู่ค่ะ อันนี้ลูกละ2 บาท อันนี้อันในตะกร้านี้โล50ป่ะคะ ในตะกร้านี้โล50นะคะโอ้เจอค่ะทุกคนยังสวยเลย อันในตะกร้านี้โล50นะคะ แต่อีนี่ค่ะนี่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 ตัวนี้นะคะ อันนี้ลูกละ4 บาทใช่ไหมคะ อันนี้ลูกละ4 บาทค่ะทุกคนยังสวยเลยค่ะ สวยงามมากนี่นะคะ อันนี้4 บาทนะคะ อันนี้2 บาทเนาะอันนู้น3 บาท อันนี้2 บาทนะคะทุกคน อันนู้นอ่ะ3 บาท3 บาท นะคะนี่ โอ้ยสวยค่ะตัวนี้มะนาวตัวนี้สวยค่ะ นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะมะนาวนะคะ นี่ คลิปนี้นะคะนกแก้วขอฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกแก้ว Channel ด้วยนะคะคลิปหน้านกแก้วจะพาไปไหนกดติดตามนะคะดีไม่ดียังไงทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะจะได้นำปรับปรุงแก้ไขนะคะคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย